หันธรรมยังอุทิสนาทิฏฐานคาทายโยพันนามะเส อิมินาปุญญกรรมเมนะอุปัชฌายาคุณุตตรา อาจาริยุปการาจะมาตาปิตาจยาตกา ปิยามะมังสุริโยจันทิมาราชาคุณวันตานาราปิจา พระมมาราชาอินทาจาโลกปาลาจะเทวตา ยะโมมิตามนุสาจะมัชฌตาเวริกาปิจา สัพเพสัตตาสุขีโหนตุปุญญานิปกตานิเม สุขังจติวิทังเทนตุกิปังปาเปทโวมะตัง อิมินาปุญญกรรมเมนะอิมินาอุทิเสนาจาขิปาหังสุลเพเจวาตันหุปาทานาเชทานัง เยสันตาเนหินาธัมมายาวานิพานโตมะมัง นาสันตุสัพพทาเยวายาถาชาโตภเวภเว อุชุจิตังสติปัญญาสันเลโควิริยัมหินา มาราลพันตุโนกาสังกาตุนจะวิริเยสุเม พุทธาธิปะวโรนาโทธัมโมนาโทวารุตตโม นาโทปัจเจกพุทโธจะสังโฆนาโทตโรมะมัง เตโสตมานุภาเวนะ มาโรกาสังละพันตุมา